อย่าลืมจำสียาดมของตัวเองไว้นะ เราคงไม่อยากไปดมยาดมที่มันเคยอยู่ในรูจมูกของคนอื่นมาก่อน เอาซีอิ๊วขาวมาผสมกับน้ำมะนาว แค่เนี้ยก็ได้น้ำจิ้มคล้ายพอนสึแล้ว แล้วนี่ก็เป็น life hack ที่ได้จากร้านหมูกระทะเมืองไทยยังไงล่ะ ถ้าอยากหายเผ็ดต้องห้ามดื่มน้ำ ให้หายใจทางปากแล้วพูดว่า สู้ฮ่าสู้ฮ่า แล้วก็อดทนรอไปเรื่อยๆ อาการเผ็ดจะสงบลงในไม่กี่นาที
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพีชาจาก marumura และวาเจแปนนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนญี่ปุ่นที่มาอาศัยอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาก็ต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตต่างบ้านต่างเมือง แต่พออยู่ไทยไปนานๆ เขาก็จะคิดหา life hack ที่จะทำให้การอยู่ไทยเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะ อธิบายนิดนึงนะคะ life hack ก็คือการทำอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น หรือเคล็ดลับอะไรก็ได้ที่เราเอามาแก้ปัญหาชีวิตประจำวันให้มันง่ายขึ้น ชีวิตสะดวกสบายขึ้นนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้พี่ชาก็จะพาเพื่อนๆไปดูค่ะว่า คนญี่ปุ่นที่อยู่ไทยเนี่ยเขามี life hack เพื่อให้ชีวิตในไทยเขามันง่ายขึ้นยังไง พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
ขึ้นรถไฟแล้วกังวลใจคนเยอะเกินไปใส่หน้ากาก ห้า ดี ไปโรงพยาบาลจะเยี่ยมคนป่วยแต่ไม่อยากเป็นด้วยใส่หน้ากาก ห้า ดี ฝุ่น พี เอ็ม ฝุ่นเล็กฝุ่นใหญ่ จะฝุ่นแบบไหนใส่หน้ากาก ห้า ดี ภูมิแพ้ฟึดฟึดฟัดฟัดน้ำมูกไหลจนกำหมัดใส่หน้ากาก ห้า ดี เครื่องสำอางก็เริ่มจะหมด ไม่อยากโชว์หน้าสดใส่หน้ากาก ห้า ดี เบื่อแล้วหน้ากากสีขาวอยากเท่เฟี้ยวฟ้าวใส่หน้ากาก ห้า ดี จริงๆฉันเป็นสายลับแต่ไม่อยากถูกจับใส่หน้ากาก ห้า ดี จะ หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี แต่ถ้าจะให้ดีใส่หน้ากาก ห้า ดี
มาเริ่มกันที่คนคนแรกเลยนะคะ life hack ที่ได้เรียนรู้ในไทยก็คือการบีบมะนาวแบบไทยๆค่ะ เรียนรู้มาจากคนไทย เวลาสั่งข้าวผัดและผัดไทยก็จะได้มะนาวแล้วก็เครื่องปรุง ตอนแรกๆก็บีบปกตินี่แหละ แต่ว่าตอนหลังก็ไปเรียนรู้ภูมิปัญญาคนไทยมา พบว่าถ้าต้องการจะบีบมะนาวคั้นให้ได้น้ำแบบเต็มๆแล้วล่ะก็ต้องบีบกับช้อนแบบนี้เลย life hack ต่อมาที่ได้จากไทยก็คือค้นพบว่ายาดมไทยบางยี่ห้อมันมีแบบสองด้านด้วยนะ ด้านหนึ่งเป็นน้ำมันมิ้นท์ให้เอาทาที่นิ้วแล้วก็ป้ายที่ขมับ อาการปวดหัวจะบรรเทาลง เอาไปเหยาะหน้ากากก็ได้ในวันที่ต้องใส่หน้ากาก กันละอองเกสรดอกไม้ก็ได้ ที่ไทยเนี่ยไม่กี่บาทแต่ว่าดองกี้เนี่ยสามร้อยเยนเลย เนี่ยรู้ไว้แล้วชีวิตสบายรู้ประโยชน์ของยาดมแล้วต่อมาคุณคนนี้เขาแนะนำว่า พอมียาดมเป็นของตัวเองแล้วก็อย่าลืมจำสียาดมของตัวเองไว้นะ เพราะว่าอาจจะหยิบยาดมคนอื่นมาดมได้ ประสบการณ์ในอดีตของเขานะคะ เขาเคยเจอสองเหตุการณ์ เหตุการณ์แรกที่ลานจอดรถ อยู่ๆก็มียาดมตกกลิ้ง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 มา ตอนนั้นก็จำไม่ได้ว่าทำตกหรือเปล่า แล้วยาดมของเราล่ะสีอะไร อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ประชุมกับคนในออฟฟิศอย่างยาวนาน อยากจะหยิบยาดมมาดม แต่ว่ามองไปบนโต๊ะมียาดมเต็มโต๊ะเลย แล้วอันไหนของเราล่ะ เราคงไม่อยากไปดมยาดมที่มันเคยอยู่ในรูจมูกของคนอื่นมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ชีวิตอยู่ไทยควรจำสียาดมของตัวเองให้ได้นะ Life hack ต่อมามีประโยชน์มาก ค้นพบว่าด้ามช้อนสั้นของไทยเนี่ยสามารถที่จะเอามาแกะเม็ดข้าวโพดได้อย่างสวยงามแบบนี้เลย อันนี้บอกเป็นความรู้นะคะ ที่ญี่ปุ่นน่ะเขาไม่ใช้ช้อนสั้นแบบคนไทยนะคะ มีแต่ที่ไทยค่ะ และเนี่ยก็ได้เม็ดข้าวโพดเรียงตัวสวยงามใช่ละค่ะ life hack ต่อมาอาจจะเป็น life hack ที่ใช้ได้เฉพาะประเทศไทยนะคะ คุณคนนี้เขาเล่าว่าวิธีการแยกหมอนวดที่นวดเพื่อสุขภาพปกติ กับหมอนวดแนวเซ็กซี่เนี่ยมันมีวิธีการแยกด้วย คือให้ดูที่แขนเสื้อ ถ้าใส่เสื้อแขนกุดหรือว่าเสื้อไม่มีแขนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนวดเซ็กซี่ แต่ถ้าหมอนวดที่ใส่เสื้อมีแขน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนวดเพื่อสุขภาพ และถ้าอยากรู้ว่าจริงไหมเนี่ยให้ลองไปเดินสำรวจร้านนวดซอยสุขุมวิทยี่สิบสามสิ เป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลย เอออันนี้พี่ชาก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ life hack ข้อต่อมาที่ได้มาจากประเทศไทยและที่เมืองไทยทำกันเป็นเรื่องปกติก็คือ การเอาหมูสามชั้นมาตากแดดเพื่อดึงรสอูมามิ หรือว่ารสความนัวความอร่อยออกมา โดยเอาหมูสามชั้นไปตากบนฝาพัดลมยังไงล่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ที่เมืองไทยเราทำกันเป็นเรื่องปกติเหรอคะเพื่อนๆ ต่อไปมาดู life hack เกี่ยวกับอาหารกันบ้างนะคะ คุณคนนี้เขาบอกว่าฉันทำหม้อไฟกิน แต่ว่าพอนสึดันหมด พอนสึเนี่ยเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวๆที่เอาไว้จิ้มหมูจิ้มเนื้อในร้านชาบูนะคะ เขาก็เลยนึกถึง life hack หนึ่ง คือเอาซีอิ๊วขาวมาผสมกับน้ำมะนาว แค่เนี้ยก็ได้น้ำจิ้มคล้ายพอนสึแล้ว แล้วนี่ก็เป็น life hack ที่ได้จากร้านหมูกระทะเมืองไทยยังไงล่ะ life hack แนวอาหารอีกคนหนึ่งนะคะ คุณคนนี้บอกว่าถ้าอยากกินข้าวญี่ปุ่นแล้วไม่มีข้าวญี่ปุ่นเนี่ย ก็ให้เอาข้าวปกติของไทยมาผสมกับข้าวเหนียวแล้วหุง จะให้ความรู้สึกเหมือนกินข้าวญี่ปุ่นเลยที่ให้ความรู้สึกหนึบๆ พอทดแทนกันได้เหมือนกัน คุณคนต่อมานะคะ เป็นคนที่อยู่เมืองไทยนานมากๆ แบบว่าเขียนไทยได้เลย คุณคนนี้เขาบอกว่า life hack ที่เขาอยากแนะนำมีสองข้อ ข้อแรกคือถ้าฝนตกเนี่ยก็ให้เอาถุงพลาสติกมาคลุมหัว แบบนี้คนต่างชาติไม่ทำนะเพื่อนๆ มีแค่คนไทยอย่างเดียว เพราะเรารู้สึกว่าเอามาคลุมหัวแล้วแบบ เวลาที่ฝนมันไม่โดนหัว เราก็จะไม่เป็นหวัดอะไรแบบนี้ ข้อสองคือให้พกกระเป๋าสตางค์ที่มีแบงค์ร้อยแค่ใบเดียวไว้เสมอเพื่อเวลาโดนตำรวจไทยเรียกค่ะ แล้วเขาก็มาอธิบายเพิ่มนะคะว่าคุณมีกระเป๋าตังค์ใบหลักไว้ได้แหละ แต่ว่าให้เตรียมอีกใบสำรองไว้เฉยๆ ถ้าโดนตำรวจไทยเรียกก็ให้ยื่นกระเป๋าตังค์ที่มีแค่แบงค์ร้อยไป แล้วก็บอกว่าผมมีเงินเท่านี้จริงๆ เอ๊ะ เขาไปเจออะไรมาคะเพื่อนๆ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
คุณคนต่อมาพิชาชอบมากค่ะ เขาเล่าว่าเขาไปเที่ยวยุโรปค่ะ แล้วก็มาพักโรงแรม ในโรงแรมไม่มีตู้เย็น เขาต้องออกไปซื้อเบียร์จากซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วในห้องพักก็ไม่มีที่เปิดขวดให้ด้วยนะ แต่ถึงไม่มีที่เปิดขวดก็ไม่เป็นไร สมัยก่อนเนี่ยสาวประเภทสองในเมืองไทยเคยสอนวิธีเปิดขวดแบบไม่ต้องใช้ที่เปิดไว้ ไงแหละเจ๋งไหมเพื่อนๆ เรียน life hack นี้ที่เมืองไทยแล้วใช้งานได้ทั่วโลกต่อไปเป็น life hack สำหรับหน้าฝนในไทยค่ะ คุณคนนี้บอกว่าเวลาเจอน้ำท่วมในเมืองไทย เอาถุงมือยางมาครอบเท้าแบบนี้เลย น้ำก็ไม่เข้าด้วย เนี่ยเป็น life hack ที่ช่วยชีวิตในไทยตอนน้ำท่วมได้เป็นอย่างดี มีประโยชน์มาก กลับบ้านสบายเท้าไม่เปียกเลย Life hack ข้อต่อมาค่ะ เป็น life hack วิธีลดความเผ็ดในอาหารไทย บอกเลยว่าเนี่ยเป็นหัวข้อยอดฮิตในการอยากจะ hack ความเผ็ดให้มันลดลงนะคะ ซึ่งก็มีหลายวิธีทีเดียว คุณคนนี้เล่าว่าเวลากินอาหารไทยแล้วเผ็ดเนี่ยมันจะทำให้เผ็ดแล้วก็เจ็บไปทั่วทั้งปาก แล้วจะทำให้คุณอยากจะดื่มน้ำเพื่อบรรเทาความเผ็ด แต่ว่ายิ่งดื่มน้ำก็จะยิ่งเผ็ด สุดท้ายค้นพบว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าอยากหายเผ็ดต้องห้ามดื่มน้ำ วิธีเดียวที่จะช่วยให้หายก็คือให้หายใจทางปากแล้วพูดว่าซูฮ่าซูฮ่าแล้วก็อดทนรอไปเรื่อยๆ อาการเผ็ดจะสงบลงในไม่กี่นาที แล้วร่างกายก็จะปรับตัวจนชิน เหงื่อก็จะออกและคุณก็จะสบายตัว แต่ถ้าไม่อยากอดทนก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือกินของหวานๆหรือว่าดื่มนมตามทั้งน้ำเปล่าแล้วก็โค้กเนี่ยยิ่งดื่มยิ่งเผ็ด แต่ว่าชานมหวานๆกาแฟหวานๆเนี่ยช่วยได้มาก ว่าแต่ไอ้ซูฮ่าซูฮ่าเนี่ยมันคืออะไรคะเพื่อนๆ คุณคนนี้ค่ะเขามาแนะนำ life hack วิธีผัดกระเพราให้ไม่เผ็ดค่ะ ให้เติมน้ำตาลหรือน้ำผึ้งลงไป แต่ถ้าไม่มีก็สามารถเติมซอสมะเขือเทศลงไปก็ได้ มันจะช่วยดับความเผ็ดได้ดีเชียวละเดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ ใส่ซอสมะเขือเทศเลยเหรอคุณพี่ แล้วมันจะเป็นกระเพราไหมนั่น life hack ต่อมานะคะ ถุงพลาสติกบวกกับยางเท่ากับสุดยอด life hack เรียนรู้การมัดถุงแกงไว้แล้วชีวิตจะดีขึ้น ประเทศไทยมีวัฒนธรรมการซื้ออาหารกลับบ้าน แม้ว่าจะเป็นร้านแผงลอยริมถนนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นของกินอย่างส้มตำก๋วยเตี๋ยวซุปก็แยกถุงให้ด้วย ไม่ว่าอะไรเนี่ยก็ห่อกลับบ้านได้เสมอ life hack ที่ได้เรียนรู้มาคือ เพื่อไม่ให้ปากถุงสกปรก คนไทยจะใช้วิธีพับปากถุงลงไปก่อนมัดหนังยาง แล้วเวลามัดถุงติ้วติ้วติ้วเนี่ยก็เหมือนช่างฝีมือที่กำลังแสดงโชว์ให้ดูเลยทีเดียว เขายังบอกอีกว่าคนไทยเนี่ยมีภูมิปัญญาที่เหมาะกับชีวิตไทยๆ ตอนที่เขาเห็นครั้งแรกเนี่ยเขาทึ่งในภูมิปัญญานี้มากๆเลยนะคะ แล้วพูดถึงเรื่องการมัดถุงแกงก็ต้องมีเรื่องการแก้มัดด้วยนะคะ มีนักวาดการ์ตูนคนญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะ เขามาเขียนประสบการณ์ life hack วิธีการแกะยางไว้ดังนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาซื้อข้าวมันไก่มา มีถุงน้ำจิ้มแล้วก็ถุงซุป แกะยังไงก็แกะไม่ออกนะคะ แกะแล้วแกะอีกแกะแล้วก็อีกก็แกะไม่ออก life hack ของเขาน่ะหรอ ตัดฉับๆไปเลยจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้เห็นคนญี่ปุ่นพยายามแฮกการใช้ชีวิตในเมืองไทย น่ารักน่าเอ็นดูมากๆนะคะ บางอันพวกเราก็พอรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าบางอันเนี่ยคนไทยก็ไม่รู้มาก่อนเลยก็มี แต่ว่ากระเพราใส่ซอสมะเขือเทศเนี่ยไม่รู้มายังไง หรือว่าจะเป็นการแก้แค้นซูชิ Angry Bird ก็ไม่รู้นะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมี life hack ที่น่าสนใจก็มาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้นะคะ ชีวิตพวกเราจะได้สบายๆยิ่งขึ้น และสำหรับวันนี้พี่ชาขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยน้องเป็ดด้วย
เอาหน้ากาก ห้า ดี ไปใส่
หน้ากากอนามัย ห้า ดี จากซีซีเบลล่าดีดีดีใส่นุ่มสบาย ไม่อึดอัดไม่รัดหู มีสีให้เลือกมากมาย match ได้ทุกลุคทุกสไตล์ ใส่แล้วหน้าเรียวกระชับ มาพร้อมกับการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไวรัสแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีไว้อุ่นใจกว่า ถ้าสนใจซื้อได้ที่สปอนเซอร์สุดน่ารักของเรา ร้านฮาจิมารุ ลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างเลยจ้า
ช่วยกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee มารุวะหรือ ไลน์ แอดมารุวะ แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า